สวัสดีผมโนตะเองนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนรับดาบซองจินอูนั่นเองนะ ซึ่งมันจะเป็นดาบที่ผมขึ้นภาพนะต่อไปนี้ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่ถือใน map ผมยังไม่มี และวิธีแล้วร้านสุ่มเนี่ยจะหาจากตรงไหนก็ทำตามผมได้เลย let's go อ่ะให้เราทำการฆ่าตัวตายก่อนเลยอันดับแรกแม่ Sword Art Online นี่เลย จากนั้นก็เลือกเกิดที่คาเฟ่ พอหลังจากเราได้เกิดมาแล้วก็ให้ทำการวิ่งตรงไปข้างหน้า ถ้าคลิปมันกระตุกกระตุกก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เครื่องกูมันกาก <laughs> เนี่ยพอหลังจากเกิดมาปุ๊บเนี่ยมันให้วิ่งมาตรงหน้าคาเฟ่ เนี่ยเราจะเห็นร้านเล็กตรงนี้ ซึ่งมันจะอยู่ด้านหน้าคาเฟ่พอดีเลยเห็นปะที่ผมเอานิ้วไปจิ้มๆอยู่ตรงนั้นอ่ะนั่นคือคาเฟ่เว้ยจุดที่เราเกิดมาตะเกีย อ่ะ ซึ่งให้เราวิ่งมาที่ตรงนี้เลย มันก็จะอยู่ตรงหลังตึกดำๆนี่นะท่านผู้ชม โอเค ซึ่งให้กดไปตรงที่เขียวๆเลย จากนั้นให้กดคำว่า limited weapon นะเนี่ย แล้วมันก็จะมีเอ่อบอกเลขการันตีว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่น ซึ่งผมจะทำการสุ่มให้ดูรอบนึงแล้วกัน เพราะว่าผมมีเงินอยู่ร้อยเก้าสิบเจ็ดล้าน โอเค กดสุ่มกันเลย ซึ่งตอนสุ่มเนี่ย ผมแบบกูตกใจมากเลยนะเว้ย มันแบบถ้าถามว่าตกใจเพราะอะไร คอยดูให้ดีนะเว้ยท่านผู้ชม เนี่ย เชี่ยแม่งสีแดงออกอ่ะ ผมแบบโอ้ย เฮ้ย ได้เลยเหรอ เฮ้ย กูแบบนั่งอึ้งเลยอ่ะ พอหลังจากที่ได้มาแล้วเราจะเอามาใช้ยังไงให้เราทำการเกิดที่ตึก ซี จี พอเกิดเสร็จแล้วให้เราวิ่งไปที่เก็บเก็บของเลย ฮะ ให้เรากดไปเลยกล่องม่วงๆตรงเนี้ย กดสิวะ เออ เนี่ย เงื่อนไขในการใช้มันก็ต้องเลเวล สองพัน นะท่านผู้ชม ซึ่งตอนเนี้ยผมก็ยังใช้ไม่ได้เว้ย ดูเลเวลผมดิ เนี่ย มันแค่ สองร้อย เองอะ ยังใช้ไม่ได้นะ ซึ่งคลิปนี้ก็สั้นๆ ไม่มีอะไรหรอก ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามใน Discord ได้ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ บุย